จ้า
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
<laughs> ยืนเหม่ออะไร
ตั้งสติ
ทำไมสติไปไหน
ตั้งสติอยู่ ห้าสี่สามสอง เราก็มาถึงแล้วนะครับเข้ากับมาหอดแล้วนะครับ ที่อำเภอเกษตรวิสัย นะครับ อากาศก็ สักพักก็หิมะ
เฮ้ย
สักพักหิมะก็จะตกละ
อืม
อืม มื้อนี้มี รถแห่ นะครับ
ต้นแห่ใครอ่ะ
สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับหน่วยหนึ่ง
ของเราเหรอ
ใช่ หน่วยหนึ่งนะครับลำเพลินเต้ยเสดิร์ด นะครับโอ้ดังจนสังกะสีสั่นนะครับ ก็ สถานที่กว้างขวางครับ อย่าลืมครับไลฟ์สดมาแล้วอันใหม่ พบกับ เจเนอเรชันใหม่ หลายๆคน นะครับ
อาทิเช่น
น้องฮักแพง ก็คิดออกคนแรก น้องฮักแพง น้องโซเฟีย
อืมใครอีก
นะครับ
เอาแต่ที่ที่บอสเอาลงหน้าตาใหม่ๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
น้องแก้ม น้องเนนี่
ใช่ไหม
น้องเดีย น้องฟ้าใส ปอมแปม
อันนี้คือน้องๆที่ออดิชั่น
สกายน้องก้อง
ใช่ไหม
น้องโก้ น้องแมน น้องโลโก้ น้องฟิล์ม
โอ้โห
คนที่เขาจะไปอยู่ลำเพลินโชว์
อันนี้คือคนที่ออดิชั่นผ่านแล้วใช่ไหม
ลำเพลินโชว์ใช่ อันนี้คือทีมทีมทีมลำเพลินโชว์ นะครับ ครับผมก็ พบ
บัตรเท่าไหร่ กี่วันถึงกี่วัน
วันที่สามสิบ เมษาถึงหกพฤษภา
อืม
นะครับ ราคาบัตรยังไม่รู้ บัตรยังไม่ลง น่าจะเหมือนเดิมละมั้ง สามพันสามร้อยสามสามบาทมั้ง อันนี้เดานะ นะครับ
มันเห็นอยู่
ครับ ก็ทักได้ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อลิสสวัสดี
สวัสดีค่ะลูกว้าย
พี่สวยจังเลย
ป้า
อะไรอ่ะลูก
ป้ารู้จักไหม <laughs> แล้วป้าตื่นเต้นทำไม
เอาก็เห็นแม่เอาแม่ก็เอา
น้องยิ้ม น้องยิ้ม
ลิศซื้อให้ซื้อให้ลิศเลย
สวยจังเลย
ซื้อเลยอลิสซื้อเลยกำลังฮิตเลย
เออ ตัวละสองพันจะอยู่ไหมเนี่ย ฮะ ป้าป้าบอกป้าป้าซื้อหน่อยเร็วลาปูปู
เอาเอาไม่เอาคืนพี่ลูก
ลาลาปูอะไรนะที่ร้องอ่ะ
ร้องที่ริยาร้องให้น้องฟัง
ลองร้องให้พี่ฟังร้องว่ายังไงนะคะ เอาคืนพี่เร็วเอาคืนพี่ บอกป้าซื้อให้เร็ว
อุ้ย bye bye น้องก่อน
บ๊ายบาย
น้องมิยาสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะสิ
อืม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยัง ขอบคุณค่ะอุ้ยน้องอลิสอลิสยังยกมือไหว้เลยเห็นไหมนั่นน่ะ
บ๊ายบาย
ครับลูกสาวปามนาดครับ สวย
โธ่
อืม
นั่นแหละอยากได้นั่นแหละตุ๊กตานั่นแหละ
เออ ครับน้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แต่งตัวขึ้นเวทีคู่กับ น้องโซเฟีย
อืม
เออ
น้องอลิสเมื่อไหร่จะผมยาวได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
นะครับ ก็ ใกล้แล้วก็ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจนะครับผมแสดงความเสียใจกับเฮียซ้งอเมเจอร์นะครับ ได้ เสียชีวิต ไปแล้วนะครับ เมื่อ คืนสามทุ่ม นะครับเฮียซ้งอเมเจอร์นะครับเจ้าพ่อแห่งวงการเครื่องเสียง หรือ เป็นผู้ คำวอร์ดในวงการนี้มาอย่างยาวนาน นะครับ
อืม
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เอาถือว่า ตู้ของเราเป็นรุ่น legend แล้วกัน
อืม
นะครับ เป็นรุ่น legend แล้วกันนะครับก็ขอบคุณ ทุกอย่างสำหรับเฮียซ้งทำกับวงการเครื่องเสียงไทยบ้านเรานะครับ ที่ผ่านมานะครับทำให้ ลำโพงของประเทศไทยของเรามีชื่อเสียง นะครับ ก็ ของเราก็จะใช้อเมเจอร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะหมุนทำไม
อืม
พูดถึงเฮียอยู่
อืมไม่จะให้เห็นข้างหลัง
นะครับ ก็ ขอบคุณที่ เฮีย ทำเพื่อวงการหมอลำ นะครับเข้าใจ วงการหมอลำว่าต้องใช้ตู้แบบไหนตู้อะไรก็ถือว่าตู้รุ่นนี้ก็จะเป็นตำนาน ไปกับเฮียนะครับผมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวเฮียด้วยนะครับผม ก็มาอัปเดตกันต่อเลยนะครับช่างจอย นะครับช่างที่ทำตู้ให้เรานะครับก็จะนัดส่งตู้ นัดส่งตู้ต้นเดือนเมษา โอ้ยต้นเดือนพฤษภา ต้นเดือนพฤษภานะครับ ก็ กลางเดือนพฤษภาเราก็จะได้ไปทำการ ใส่ระบบเดินสายเดินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้นเดือนมิถุนาก็น่าจะได้ฟังกันน่าจะเรียบร้อย นะครับผม ก็เป็นอเมเจอร์ รุ่น legend แล้วกัน นะครับ รุ่น legend แล้วกัน รุ่นนี้นะครับเพราะว่า ก็เป็นรุ่นที่เฮียสงของเราก็ได้ จากไปแล้วนะครับระดับตำนานนะครับ ก็ถือว่าเราสูญเสีย บุคลากรคนสำคัญด้านเครื่องเสียงประเทศไทย นะครับในบ้านเรา นะครับ ก็ด้วยอายุอานามของเฮียด้วยแหละนะครับ ก็ ไม่เป็นไรคนอยู่สู้ต่อไป นะครับส่วนคนจากไปแล้วก็คิดถึง
อ๋อ
นะครับ
ไม่พูดหรอก
ก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนด้วยอากาศร้อน ร้อนมาก นะครับร้อนมาก นะครับ
อืม
ก็วันนี้ก็สี่สิบสอง สี่สิบสามใช่ไหม
ปลุกให้หน่อยอ่า
นี่ก็สี่สิบสอง สี่สิบสามองศาเลย นะครับพี่ๆทีมงานเบื้องหลังเฮากับพึ่ง มันงานใกล้อยู่แต่ว่ามันตั้งไม่ได้หรอกมันร้อนนะครับเหล็กก็ร้อนจับไม่ได้ ก็ได้ได้ลงเวทีประมาณสี่โมง ก็ถือว่าเร็วนะ พี่ๆเขาตั้งตอนสี่โมงเอง
อืม
นะครับตอนนี้หกโมงก็เสร็จหมดแล้ว นะครับก็มันร้อน ไม่ดึงลูกไม่ดึง นะครับ เสร็จวันนี้แล้วเราก็จะลงกรุงเทพกัน ไปกรุงเทพกันเจอกัน เจอกัน
ซอยอ่อนนุช
ซอยอ่อนนุช
สี่สิบหก
สี่สิบหกครับ
วันที่สามสิบนี้
วันที่สามแล้วจะให้พี่พูดทำไมทำไมหนูไม่พูดเลย นะครับ
อืม
ก็ มือนี้ครับเอามือนี้เราอยู่เกษตรวิสัย
เอออ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
บ้านเมืองบัว นะครับ โอ้เสียงรถแห่แล้วเนี่ย ใช่เสียงรถแห่เราเหรอ ดังแรงจัง
อันนี้เพิ่งเปิดเหรอหรือว่ายังไง
เปิดเพลงไง
เอาเมื่อกี้มันเบาไง
อ๋อเหรอ เล่นไกลเขาเล่นไกล
ฮะ
ไกลจากเรา
เหรอ
เออ
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี่เหรอ ป้าดังขนาดนี้เลยเหรอ
อืมรถแห่นี่แหละฮะสองหน่วยครับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จลำแพนเต้ยเสด็จ สองหน่วยเรื่องระบบเสียงระบบไฟไม่หายห่วง
อย่าห้ามลูก
นะครับ สุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝากรถแห่ทางอำนาจเจริญด้วยครับ บี วัน Music
ของใคร
ของ พี่ชายผม
เหรอ
พี่ไตไหล
เหรอ
ครับ ถ้าอยู่อำนาจเจริญครับติดต่อได้รถแห่ บี วัน Music เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หก เก้า นะครับส่วนลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จ เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าจำได้แต่ตัวหลังตัวแรกศูนย์ แปด เก้าเหรอ หรือศูนย์ แปดอะไร
I don't know.
อ่า เดี๋ยวเอาข้อมูลให้ชัดก่อน
ตึงตึงตึงอลิสสนุกมาก
ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสาม เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า นะครับ ลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จหรือก็ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดทั้งลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า ติดต่อสอบถามตอนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ ร้อยกว่าคิวงานแล้ว นะครับ ยังไม่ได้เปิดวงเลย นะครับ แต่จะเปิดตัวยังไม่เปิดวงนะเปิดตัวเปิดตัววันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับแล้วก็จะเป็นปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวห้องเสด็จเป็นงานแล้วเจอกันในช่วง check sound ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ